พรรครวมไทยสร้างชาติได้จัดอบรมเกี่ยวกับแนวทางการหาเสียง การให้ความช่วยเหลือประชาชนตามนโยบายของพรรคที่จะทำงานให้ประชาชนและประเทศชาติ เพื่อให้ว่าที่ผู้สมัครสสรุ่นใหม่นำไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาที่ปรึกษาทีมเศรษฐกิจมาเป็นประธานในการอบรม พร้อมด้วยผู้บริหารระดับหัวกะทิ อาทิหม่อมหลวงชโยทิตกฤษดากรหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ดรไตรรงค์สุวรรณคีรี อนุชาบุรพชัยศรี พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองมาร่วมติวเข้ม โดยบรรยากาศการอบรมเป็นไปอย่างคึกคัก พร้อมย้ำให้ใช้ความจริงใจหาเสียงกับชาวบ้านเหมือนที่ลุงตู่ทำมาแล้ว และนำนโยบายที่รัฐบาลทำแล้วสำเร็จไปชี้แจงให้ชาวบ้านรับรู้เวลาลงพื้นที่ นายวิทยาแก้วภราดัยรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ เร่งนัดพูดคุยว่าที่ผู้สมัครสสภาคอีสานตอนบน วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อให้คำแนะนำในการนำนโยบายของพรรคและยุทธศาสตร์ทางการเมืองในภาคอีสาน และชูผลงานของพลเอกประยุทธ์ เพราะที่ผ่านมาขาดการประชาสัมพันธ์ ขาดการสื่อสารกับประชาชนว่ารัฐบาลทำอะไรบ้าง ดังนั้นบทบาทหน้าที่ของว่าที่ผู้สมัครของพรรคต้องไปบอกกับประชาชนว่า แปด ปีที่ผ่านมาภาคอีสานพัฒนาไปมาก ไม่มียุคไหนที่อีสานพัฒนาได้ดีเท่ากับ แปด ปีพลเอกประยุทธ์ ถนนเป็น สี่ เลน หก เลนเกือบทั้งหมด เป็นปรากฏการณ์พัฒนาอย่างเห็นได้ชัด ทั้งรถไฟรางคู่ รถไฟความเร็วสูงใกล้จะมา สนามบินนานาชาติ สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่มองไม่เห็นก็คือ ผู้แทนเก่าทำอะไรกันบ้าง นายธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานยุทธศาสตร์ภาคใต้ พรรครวมไทยสร้างชาติ มั่นใจกระแสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะพาพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าสภาไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ ที่นั่ง เผยคะแนนนิยมดีวันดีคืน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ เพราะนโยบายดีประชาชนชื่นชอบ และเชื่อมั่นว่าทำได้จริง พร้อมเตรียมปราศรัยใหญ่ที่กรุงเทพมหานคร ในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ ส่วนเรื่องพลเอกประยุทธ์ไม่ลงสสปาร์ตี้ลิสต์เพราะกลัวแพ้ นายธนกรกล่าวว่า ถ้าท่านกลัวแพ้คงไม่มาเป็นแคนดิเดตนายก และท่านยังเป็นสมาชิกพรรคนำทีมปราศรัยเอง